ครับ
เป็นคนที่บ่นไหมครับ
อืม
ส่วนใหญ่โดนบ่นมาก
ที่บ่นไหมครับ
เหมือนกันครับโดนบ่นครับ
ใครบ่นครับ ผมเนี่ยครับบ่นที่สองคนนี้
Chill out, it's not a big deal.
There's no reason to make a scene อะไรแบบนี้
มันหมายความว่าอย่างไรกันเนี่ย ผู้บริโภคไม่ได้อยู่ในสายตาหรือ
<laughs>
คนมองทั้งร้าน
ใช่ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คืออัดวิดีโอแล้วเออประมาณนี้นะครับ
<laughs>
I need a drink
โอ
เอาอยากเมาเหรอ
้
กูต้องเมาแล้วต้องดื่มให้ลืมเธอแล้วแบบไม่ไหว
It's driving me off the deep end.
What's up everybody
What's up everybody พวกเราคือ
คำนี้ดี
และนี่คือภาษาอังกฤษสามระดับ
สามระดับ ไทยบ้านครับ
ไทยทั่วไปครับ
ไทยฝรั่งครับ
นี
เออ่ จนถึง episode นี้แล้วเนี่ยจะยังมีคนแบบ
ครับ
เอ๊ะ มันคืออะไรนะบ้านอะไรฝรั่งทั่วไปนี่คืออะไรครับ
อ๋อแหละ
เขาจะงงไหม
สำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรก
อ่า
อ่า ก็
กด sub ก่อนเลย
อยากให้ กด sub ครับ
กด sub กด sub
กด sub ครับ
กดไลค์ก่อนเลย ยังไม่ต้องดูก็กดไลค์ได้นะครับ
กดไลค์ได้นะครับผม
คอมเมนต์ก่อนก็ได้เลยครับอุ้ยชอบจังเลยมีประโยชน์ ยังไม่ต้องดูอ้าวเหรอเหรอเหรอโอเคตกลงมันคืออะไรครับสามระดับของเรา
ยังไม่ได้ดูเลย โอเค ครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีประโยชน์ยังไงก็คือภาษาอังกฤษประโยคเดียวเนี่ย มันสามารถพูดได้หลายแบบเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบไทยบ้าน
อืมก็คือ
ไทยทั่วไปหรือไทยฝรั่ง
ง่ายๆทั่วไปสื่อสารตรงไปตรงมาไทยทั่วไปก็คือคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานในการสื่อสารบ้างดูหนังดูซีรีส์เป็นประจำอยู่แล้วเอออันนี้ก็คือคนไทยทั่วไปที่ใช้ภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งส่วนไทยฝรั่งก็คือไงครับวี
ใช่ครับผม ครับ
ก็อารมณ์แบบ native ครับก็จะมีความ slang มีความแบบศัพท์วัยรุ่นอะไรแบบนี้ก็
ใช่ วัยรุ่นเมกา
อ่า
ใช่วัยรุ่นอเมริกาอย่างเงี้ยเลยก็คือแล้วแต่สถานการณ์ครับได้หมด
ครับ
ใช่
เลย
ครับ
ครับ รับรองว่ามีประโยชน์มากๆ
พูดถึงเรื่องของการกด sub นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มี sub อยู่ในมือของเราเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วครับวีครับ
ใกล้จะเก้าแสนแล้วครับใกล้
โอ้
มากๆ
เอ๊ะแต่จริงๆตอนที่ episode นี้ออกเนี่ยน่าจะเกินไปแล้ว
ว้า
เอ้
เอ
ยน่าจะเก้าแสนแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้มาบอกว่า
อ
road สู่อ่า
one million
one million subscribers แล้วนะครั่บใครอยู่กับช่องคำนี้ดีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าฮัลโหลยังอยู่กันไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังอยู่เนี่ยขอบคุณมากๆเลยแล้วก็คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้แต่สำหรับคนที่ดูประจำแต่ก็ยังมีหลายๆคนเนาะที่ยังไม่ได้กด
นี อ่า ครับ
sub เพราะว่า
อืม
ด้วยความที่ดูประจำอ่ะมันอาจจะถูกบอกว่าแนะนำขึ้นมาที่หน้า home ของคุณ
ฟีดขึ้นมา
ใช่แบบ
อยู่แล้ว
อ่า
เกินครึ่งด้วยซ้ำ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่เราก็อยากจะให้แบบช่วยกด sub เอาไว้หน่อยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วเราก็จะไปสู่หนึ่งล้าน
ครับ
subscribers ด้วยกันครับ
เย่ครบหนึ่งล้าน
yeah
เย้
เดี๋ยวพี่บิ๊กโดดบันจี้จัมป์
เฮ้ย
ปรึกษากันก่อนไหมก่อนจะลั่นอะไรออกไปเป็นสัญญาประชาคมเนี่ยปรึกษากันก่อน
อ๋อ อ๋อเอาจะได้แบบเพิ่มแบบ
ความฮึกเหิมเหรอ
แรงเอ่อความฮึกเหิมของคุณผู้ชม
โอ้ยเขาผมว่าเขาไม่ได้อยากดูผมหรอกอยากดูพี่ตุ๋ยมากกว่าโอเคมาวันนี้เราว่าด้วยเรื่องของภาษาอังกฤษสามระดับ
โหตายเลย
episode นี้เราจะมาบ่นกันครับ
ครับ
เป็นคนที่บ่นไหมครับ
อืม
ส่วนใหญ่โดนบ่นมาก
ที่บ่นไหมครับ
เหมือนกันครับโดนบ่นครับ
ใครบ่นครับผมเนี่ยครับบ่นที่สองคนนี้โอเคโอเคมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะบ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเราจะบ่นกันในสามเรื่องราวด้วยกันนะครับมาดูซิว่าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้หรือเปล่าอันแรกเลยนะครับเพื่อนที่มันดราม่ามากเรื่องแบบเจ็บร้อยร้องล้านประมาณนั้น
ใช่ครับ อา
นะครับแบบ
อืม
เข็มจิ้ม
โอ้โวยวายทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
<chuckles>
แล้วก็อยากจะบอกว่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ป่ะอ่า
อา
อันนี้ต้องได้ใช้แน่นอนนะครับเป็นพี่ตัวยพี่ตัวยจะพูดยังไงแบบไทยบ้านครับ
อือฮึ
Chill out, it's not a big deal.
อ้ว chill out อุ้ย
อืม
อันนี้ฟังดู
Chill out
native เหมือนกันนะ
อ้าว เหรอครับ
อืม
<laughs> Chill out
แต่ว่ามันก็เป็นเนมันก็เป็นคำที่คนทั่วไปก็รู้จักนะ
ใช่ครับ
chill out ก็คือแบบเอ้ยเย็นเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นไม่ใช่
เย็น
เย็นๆ
เรื่องใหญ่หรือถ้าอยากจะพูดอีกอันหนึ่งก็
นะครับ
Relax, it's just a little thing.
relax ก็คือ
Relax
พักผ่อน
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 สบาย ๆ
ก็คล้ายๆกับ chill out เนอะ it's a little thing ก็คือมันเป็นสิ่งที่เรื่องประติ๋วเดียว
อือฮึ เรื่องจิ๊บ
เรื่องประติ๋วเดียวนะครับอีกอันหนึ่งอาจจะพูดว่า
ใช่ครับ You are overreacting.
โอ
อืม อัน้ศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรครับ
มึงโอเวอร์อะ
เออถูก
อืม
เออ react ก็คือมีปฏิกิริยากับเรื่องอะไรบางอย่าง
<laughs> ที่มันโอเวอร์เกินไป
อือฮึ
ใช่ไหมครับอย่างที่บอกว่าเอ่อเจ็บเจ็บร้อยร้องล้านเนี่ยก็คือบอกว่าเจ็บร้อยก็ร้องสักร้อยหนึ่งไหมไม่ต้อง
ใช่ครับ อา เออ <chuckles>
หรือร้องเก้าสิบก็ได้
เออ
แสดงความแบบอดทนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แบบโดนตบแล้วกลิ้งแบบหนังอินเดีย <laughs> พัดลมพันคอ
จากชั้นแปด ลงไปสู่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ตกบันไดไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออ นั่นคือแบบ overreacting ก็คือ
อือฮึ
แบบเวอร์ไปแล้วประมาณนั้นนะครับนอกจากนั้นเราอาจจะอยากบอกกับเพื่อนว่า
ใช่ครับ
stop being so dramatic
อืม
มันก็คือคำว่าดราม่าที่เรารู้จัก
Dramatic
ใช่ครับ
กันแล้วก็ใช้กันคือดราเออ
อย่า drama เลย
ละคร
ดราม่าไปแล้วมันคือละคร
อย่า อย่า
ใช่
ก็คือมันไม่ใช่ชีวิตจริงอ่ะ
ทำการละคร
คนปกติไม่ได้มีปฏิกิริยาขนาดนี้
ใช่
ก็คือนี่ละครปะเนี่ย
ใช่
เออละครเกินไปนะ stop being so dramatic นะครับ dramatic นะครับ หรือว่าจะบอกว่า don't make a fuss over nothing
อืม make a fuss
don't make a fuss over nothing a fuss คืออะไรครับ
Fuss
Make a fuss เหมือนกับโวยวายครับ
อ
เออ
สร้างซีน
า
ใช่สร้างเออสร้างซีน
สร้างซีน
เป็นการสร้างซีน
ประมาณนั้นนะครับแบบตีฟุ้งกับเรื่องบางอย่างที่แบบ ไม่ใช่เรื่องอะไรขนาดไหนเลยก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา หรืออาจจะพูดได้ว่า don't sweat the small stuff อันนี้เป็นสำนวนที่
อืม
Sweat
ที่ดีนะ sweat คือ
เหงื่อออก
เหงื่อออก
เหงื่อ อ่า small stuff ก็คือ a little thing เมื่อกี้ความหมายเดียวกันเลยก็คือเรื่องเล็ก stuff ก็คือ
เรื่องเล็ก
thing ใช่ไหมครับ small ก็คือขนาดเล็ก
ครับ
ทีนี้การ sweat over something ก็คือการที่เราเหงื่อตกเหงื่อแตกเหงื่อแตนกับเรื่องอะไร
อือฮึ
ก็คือไปถือว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ เหมือนเวลาเราเครียดกับอะไร
อา
แล้วมันทำให้เราแบบเหงื่อออกแบบ
ใช
อ๋อ อันนี้เขาก็
่
เครียด
เลยบอกว่า อย่าเหงื่อออกกับเรื่องเล็ก
ใช่
ถูกอย่าไปเสียเห
ๆอา
<laughs>
งื่อกับเรื่องที่ไม่ควรเสียเหงื่อประมาณนั้น
อะฮะ
อา
นะครับ หรืออาจจะพูดได้ว่า I think you're blowing this out of proportion.
โอ้โฮ
Propose
Blowing something out of proportion proportion ก็คือสัดส่วนอย่างที่มันควรจะเป็นอยู่
ส่วน Portion อะนะ
ใช่ เหมือน portion
proportion โอเคคล้าย
อ๋อ
คล้ายๆคล้าย
กัน
ๆ portion
คล้ายๆกันนะครับ เราไป blow เรื่องให้มันแบบใหญ่กว่าที่มันควรจะเป็น
You're making a big deal out of nothing.
อืม
ก็คือเอาเมื่อกี้ที่ที่พี่ต๊วยกับพี่บิ๊กพูดมาแล้วก็มารวมๆกันก็คือ
ครับ
เอ่อ make a big deal out of nothing ก็คือทำให้เรื่องไม่มีอะไรเลยกลายเป็น big deal นะครับอ่า
อืม
take it easy, it's just a minor issue.
อืม take it easy ก็ชิลชิลหน่อยประมาณนั้น
Take it easy. ใช่ก็เหมือน relax เหมือน chill out take it easy แบบไม่ต้องเครียด
ครับ
Minor มันคืออะไรครับในที่นี้
minor ในที่นี้แปลว่าเรื่องเล็กครับ
เล็กนิดเดียว
อ๋อ
อือฮึ
minor คือไม่ major major คือใหญ่ เป็นเรื่องหลัก
ใช่
minor คือเรื่องรอง
อือฮึ
อย่างสมมติแบบเวลารถออกรุ่น minor change เนี่ย
อืม
ก็คือมันยังไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆอ่า
อือฮึ
อ่า
minor มันคือเล็กๆ น้อยๆอ่า
ใช่ You're overcomplicating it. อืมเมื่อกี้มี
over ก็คือทำให้มันเวอร์ไปอ่า
มากเกินไป
complicate ก็แปลว่า
ทำให้ซับซ้อน
ซับซ้อนใช้เป็น
ครับ
verb ได้ด้วยก็คือไป complicate something
ใช่
นะครับ ก็คือ
ก็ ทำให้เรื่องอะไรบางอย่างมันซับซ้อนเกินไป
อ่
ใช
หรือว่าก็
า
่
คือทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นั่นแหละอีกคำหนึ่งครับคำนี้ก็ดีคำเป็นคำยากหน่อยคำว่า exacerbate.
อู้
Stop exacerbating things.
Exacerbate.
exacerbate
ครับ
มันแปลว่าอะไรครับ
exacerbate ก็เป็นคำคำหรูหน่อยครับ ก็แปลว่าคล้ายๆ worsen นั่นแหละครับ ก็คือ make a situation worse
อืม ทำให้มันแย่ลงอ๋อครับ
ใช่ครับก็คือ stop exacerbating things ก็คือเหมือนกับสมมุติว่ามันมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแล้วแบบก็ยิ่งโวยวายยิ่งทำให้มันแย่ลงไปเรื่อยๆแทนที่จะแก้ปัญหาอะไรแบบนี้ก็แบบ
อา
oh, stop exacerbating things, like, let's try to fix it อะไรประมาณนี้
อืม อืม
There's no reason to make a scene.
<laughs> เออ make a scene ก็คือสร้าง
สร้างซีน
สร้างสร้างซีนสร้างฉากขึ้นมา
อือฮึ ใช่อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะพูดในผมนึกถึงกรณีแบบสมมติแบบไปร้านอาหารแล้วแบบสมมติมีอะไรสักอย่างผิดอย่างเงี้ยก็คือแทนที่จะแค่แบบบอกเอ่อคนเสิร์ฟดีๆแบบอยากจะโวยวายอยากจะคุยกับ
ครับ อืม อืม
manager ก็จะแบบ calm down โอ้
<laughs> ตบโต๊ะขึ้นมา
ใช่แบบ stop, stop, there's no reason to make a scene อะไรแบบนี้
มันหมายความว่าอย่างไรกันเนี่ย ผู้บริโภคไม่ได้อยู่ในสายตาหรือ
คนมองทั้งร้าน
ใช่ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คืออัดวิดีโอแล้วเออประมาณนี้นะครับ
<laughs>
ฉันได้คอนเทนต์แล้ววันนี้เออประมาณ
ไวรัล
ครับ It's not the end of the world.
นั้น อืม
โอ้โลกไม่ได้จะแตกซะหน่อยอย่าง
ใช่
ใช่
เงี้ยเหรอ
อย่างนั้นเลย
ใช่เลย เออมันไม่ใช่
ก็คือเวลา
อ๋อ
เรื่องร้ายแรงขนาดนั้น
ใช่เวลาบางคนแบบเครียดก็เข้าใจได้นะ
เออ
มันก็จะหมกมุ่นเครียดอยู่กับเรื่องนั้น แต่บางทีเราก็ต้องให้แบบ bigger picture หน่อยก็แบบ come on, it's not the end of the world ไม่ตายหรอกอืม
อืม อ่า ครับอ่าอันหลักการอันหนึ่งนะของคนที่กำลังแบบเจอรับมือกับเพื่อนที่มันกำลังทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ก็คืออย่าไปเล่นใหญ่ตามเขาถูกป่ะคืออย่างที่วีพูดอย่างเงี้ยแต่ละประโยคก็คือแบบพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงปกติอ่ะ
อืม อือฮึ
มันจะได้รู้สึกว่ากูบ้าไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดแบบว่าเราก็ไปอย่าไปทำอย่างนั้นสิทำไมมันเป็นเรื่อง
หนักหนักเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
มึงก็ไม่ใช่เล่นเล่นเล็กแบบมึงไม่ใช่เล่นเล็กเลยนะก็เล่นใหญ่พอกันเพราะฉะนั้นก็เอออย่าไปเล่นบอกว่าเล่นใหญ่ตามเขาเนาะ
<laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ดูทางบ้านนะครับ
ครับ
ฝากมาครับจากคุณ ที ที พี พี ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ชื่อเพราะจังเลย
อ่านง่ายดี
ชื่อ มีความหมายดีมากเลยครับ
Let's go <laughs>
อ่ะมาถามว่าอะไรครับ
เขาบอกสวัสดีค่ะติดตามช่องนี้มาสักพักแล้วกดซับหรือยังครับ
อืม
ติดตาม
<laughs> ดีมากครับพี่ตัวครับกรุณากดซับให้พวกเราหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
เออ ครับ ครับผมเขาบอกว่าคอนเทนต์ดีสนุกน่าสนใจมากอยากถามว่าประโยคภาษา
อื ม
ไทยจะบ้าตายรายวันใช้ประโยคภาษาอังกฤษทั้งสามระดับว่ายังไงได้บ้างคะ
อ๋อ
โอ้ ดีมากเลย
จะบ้าตายรายวัน
ดีนะดีนะ จะบ้าตายรายวันมันมันดูคล้องจองกันดีเนาะจะบ้าตายรายวัน มีมีความ
<chuckles>
daily ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะหนึ่งวันพันเหตุการณ์นี่เห็นป่ะภาษาไทยมันมีความแบบคล้องจองมันมี
จะบ้าตาย หนึ่งวันพันเหตุการณ์
ใช่
ความ rhyme อะไรอย่างเงี้ยเออมันดูมีเสน่ห์อะ
ใช่ครับ คนไทยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากล
ใช่
น่า
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูกันครับว่าเอ๊ะแต่สมมติเกิดชอบ rhyme เนี่ยติดตามทางไหนดีนะครับ
อ๋อ เอ่อ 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 KND Game Night ครับ โอ้โหส่งอยู่ดีก็ส่งอะไรมา <laughs> KND Game Night ครับ Prime Time อ่า
อ้าว คิดขึ้นมาได้ เออ เรามีเกม rhyme เนี่ยใครชอบ rhyme ก็ไปดู
ใช่
rhyme เนี่ย ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็ rhyme กันได้นะ
อ่
อืม
เออโอเค
า
โอเคอ่ะ
ทุกวันพุธหนึ่งทุ่ม
ไลฟ์บนไลฟ์บน TikTok ทุกวันหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
วันพุธถึงทุ่มครับ
<laughs> ขายเก่งกันเหลือเกิน
โอเคอ่ะ เข้าเรื่อง
<laughs>
คุณ ที ที พี พี ห้าสี่สามสองหนึ่งเขากำลังรออยู่นะครับ
ครับ ครับผม
อืม
ครับ
จะบ้าตายพอกันทีสุดจะทนแล้วโว้ยเนี่ย
เออประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่า
เออ
พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า
เอาเอาไว้แสดงความแบบเหลืออดเนาะ
ใช่ครับแบบไม่ไหวแล้วคำแรกเลยนะครับผมเอ่อ
อืม
it's driving me crazy
อืม พี่ตัวจะขับรถไปไหนล่ะครับ
อืม
ไม่ใช่ diving ขับรถครับผม
อ๋ออ๋อเหรอเหรอ
หรือผมดำน้ำเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่เออทำไมเราใช้คำว่าแบบ
ไม่นั้นใช่
driving someone crazy ฮะ
เพราะว่า drive มันไม่ได้แปลว่าแค่ขับอย่างเดียวครับ มันแปลว่าเหมือนกับการไปข้าง
อืม
ไป
หน้า
อ่
สู่
ใช่ ไปสู่ก็คือ
า ผลักไปสู่ที่ใดที่หนึ่งเนาะ
อ่า
ก็คือผลักไปสู่ความ
อืม
crazy นั่นเอง
อืมหรือว่าจะพูดว่าเออ
อืมอืม
I can't take it anymore
โอ้อันนี้คือกำลังใกล้จะเป็นบ้าแล้วนะ
อืม ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วนะครับ this is driving me crazy จะเป็นบ้าอยู่แล้ว
ทนไม่ไหวแล้ว
I cannot take it anymore จะ
ครับผม
รับไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วนะครับอืม
ครับ หรือว่าแบบง่ายๆ enough is enough อ่า
อ๋อ enough is enough
อ๋อ
พอแล้ว
พอกันที
พอแล้วพอทีครับผม
อ่า พอแล้วพอทีประมาณนั้นใช่เออพอพอเป็นพออ่ะเออพอคือพอไม่เอาแล้ว
พอแล้วพอทีครับผม อ่า
enough is enough นะครับ
ใช่ครับผม หรือว่าเออ
อืม
I'm done I'm done นี่มาทุกอันทุก
I'm done
อาทิตย์เลยนะ
I'm done เออมันมันหลายมันเขาเรียกอะไรสารพัดประโยชน์นี้นะ
I'm ใช้ได้
ใช่ใช้
ใช่ใช้ได้
ใช่ใช่
ตลอด
หลายบริบท
บางอย่างที่ทำให้เราแบบจะบ้าอยู่แล้วเราอาจจะบอกว่า this is killing me
<chuckles> มันจะฆ่ากูแล้ว <laughs>
มันจะฆ่ากูแล้วเนี่ย มันอาจจะแบบไม่ได้เอามีดแบบแบบมาจ้วงเรา แต่ว่าความรู้สึกเหมือนเราจะตายอยู่แล้ว
เออ
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ยจะบ้าตาย
อือฮึ
เวลาภาษาไทยพูดว่าจะบ้าตายเราก็ไม่ได้ตายจริงๆเนาะ แต่ว่ามันเป็นคำที่แบบมาเสริมว่าบ้าอย่างไรจะบ้าตาย มันเป็นคำขยายบ้าอีกทีว่าบ้าแค่ไหนนะครับ
ใช่
ก็คือจะบ้าตาย this is killing me หรือว่า this is driving me nuts drive คือใหม่แล้ว
อ่า
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าใช้คำว่า nuts แทน หรือจะบอกว่า I'm gonna lose my mind I'm gonna lose my mind mind ก็คือ
สติ
จิตใจสติความคิด
อ๋อคุณทำให้ผมเสียสติ
จะเสียสติ
เออกูจะเสีย
จะเสียสติแล้ว
อ่า
ถูกต้อง เสียสติอยู่แล้ว I'm losing my mind จะเสียสติ หรือว่า I'm at my breaking point
เฮ้ย Breaking Point เหมือน
อืม
คือยังไงฮะ
เหมือนชื่อหนังไงไม่รู้
Breaking point คือ
เออ point break point break
Point Break เออ อ๋อ
<laughs>
อ๋อสลับกัน
<laughs> หรือ หรือ breaking bad เอามาผสมกันหรือเปล่า
เออ
Breaking Bad
โอเค I'm at my breaking point
อ๋อ
อือฮึ
จุดที่ว่านี่คือจุดยังไงวี
จุดแตกหัก เหรอ
Breaking point คือเหมือนเป็น มันคล้าย ๆ อารมณ์เหมือนแบบ boiling point เหมือนแบบจุดที่รับไม่ไหวแล้ว
จุดเดือด
จุดเดือด จุด
อ่า
จุดที่ทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ
อืม
ภาษา
หรือ
อืม
ไทยมันมีคำแบบนั้นไหมครับ breaking point?
มันคือแบบมันก็คือจุดแตกหักเนอะก็คือแบบเลยจากนี้ไปเนี่ยกูพังแล้ว เออ
อืม
ก็คือบ่งบอกถึงความทนมาจนที่สุดแล้ว เลยจากนี้ไปคือพังแล้ว เออ ประมาณนั้น
อ๋อ
I'm at my breaking point นะครับ
ใช่
หรือว่า this is a nightmare
อา
อ
ฝัน
ฝันร้าย
า
ร้าย
ใช่ อาจจะไม่ต้องเป็นตอนกลางคืนก็ได้กลางวันก็ฝันร้ายได้นะครับ
ครับ
This is a nightmare คือแบบมันแย่เหลือเกิน หรือเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า crazy nuts หรืออะไร แต่แค่บอกว่า I need a drink
โอ้โฮ
อ๋อ อยากเมาเหรอ?
<laughs> กูต้องเมาแล้วต้องดื่มให้ลืมเธอแล้วแบบไม่ไหวแล้วเรื่องนี้นะครับ
<laughs>
อือฮึ
I need a drink อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่ากูจะบ้าตายทนไม่ไหวแล้วอยากอยากหลบไปสู่จากโลกแห่งความเป็นจริงไปสู่โลกแห่งความมึนเมาแล้ว
ใช่
ใช่
ในหนังในหนังพวกซีรีส์ได้ยินตลอดเลย พวกเวลา
ใช่
character เครียด
เออ
"Oh, I need a drink"
ใช
หรือบาง่ท่าบางทีสูบบุหรี่ก็
ผมไม่เครียดผมก็ drink ได้นะ จริง ๆอะ
เดี๋ยวสิ
กำลังสนุกอะ
ดื่มดื่มเป็นนม
ใช่
อ๋อ
หรือเป็นเครื่องดื่มสุขภาพแล้วกันนะครับ
ใช่ครับน้ำ
ใช่
เออ
แครอท
แต่พวกพวก character
น้ำแครอท
พวก character โดยเฉพาะพวกแบบพวกแบบคนทำงานนะจะชอบแบบเครียด oh I need a smoke I need a drink ใช่ไหมใช่ก็คือแบบมันก็คือเป็นการ
อือฮึ ใช่
exclaim ว่าแบบเครียดมากไม่ไหวแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
อาอาจจะไม่ได้ลุกไปชงเครื่องดื่มจริง ๆ ก็ได้ แต่ว่าเป็นการ express คือบ่งบอกความรู้สึกออกมาว่าไม่ไหวแล้ว
อืมอันนี้ช่วงนี้กำลังฮิตมากคำนี้ I'm rotting
อา
เออ
alright คือ
ใช่ rot ที่เคยพูดมาแล้ว
กูเน่าแล้วเนี่ยประมาณนั้น
ใช่ rot คือการแบบอ่ะ
Rot เน่า
อ่าเขาเรียกว่าการ
อืม
เสียบูด
การสลายโดยธรรมชาติ <laughs>
อา
<laughs>
คือการเน่านั่นเองครับ
อะฮะ
I'm rotting ก็คือแบบไม่ไหวแล้วมันซ้ำๆเดิมๆแบบจนแบบเหมือนจะเน่าแล้วครับ
อืม อาบ่งบอกถึงความไม่ไหวครับ
ใช่ครับ หรือจะบอกว่า I'm gonna explode ก็ตรงๆเลยจะระเบิดแล้วไม่ไหวแล้ว
ๆอืม ผมว่าคล้ายๆ
Explode ระเบิดเหรอ?
explode คล้ายๆ
อือฮึ
breaking point ของผมเมื่อกี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือแบบอีกนิดเดียวก็จะระเบิดแล้ว
อือฮึ oh, I'm at my wits end อันนี้ก็เคยได้ยิน
โอ้
wits
Wits
เป็นเป็นสำนวนอยู่เนาะ
end
Wits คืออะไรครับ?
คือ wit wit แปลว่าเหมือนกับสติ
wits end สติปัญญา
สติปัญญาใช่
เออใช่
คือเหมือนกับ มันไม่มีปัญญาแล้วอ่ะ
หมดปัญญาแล้วใช่
หมดปัญญา
ใช่มันมันคือหมด
ใช่ แบบ wits end คือแบบจุดสิ้นสุดของปัญญา <laughs> คือแบบว่าเลยจากนี้หมดปัญญาแล้วไม่ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
ใช่ ก็คือหมดปัญญาแล้วนั่นเอง ใช่ครับดีนะครับ I'm at my wits end
อืม
หรือจะบอกว่า I'm going bananas อัน
โอ
ผมเอ่อผมจะไปกับกล้วย
นี้ก็อันนี้เคย้ได้ยิน
ใช่ครับ
กล้วย
<laughs> ผมต้องการโพแทสเซียมแล้วตอนนี้
ก็ going bananas ก็คือก็คือ crazy ก็คือบ้าไปแล้วนั่นเอง
ใช่ก็หมวดเดียวกับถั่วเลย nuts
It's driving me up the wall
โอ้
driving me up the wall ทราบไหมทำไมถึงต้อง up the wall
ทำไมต้องขึ้นกำแพงครับ?
เพราะว่าเหมือนกับว่ากำลังแบบหนีความเครียดอยู่ไง
อืม
คือเหมือนกับทนไม่ไหวแล้ว
ตะกายกำแพงหนี
ใช่ทนไม่ไหวแล้วอยากจะปีนกำแพงหนีแล้วนั่นเองครับ
อ๋อ
นั่นคือ origin ของ driving me up the wall
ครับ
ก็คือเวลาทนอะไรไม่ไหวแล้วโอ้
เปรียบเปรยเปรียบเปรย
อืม
it's driving me up the wall คืออยากจะปีนกำแพงหนีออกไปจากที่นี่แล้วอะไรประมาณนี้
อืม อืม
It's driving me off the deep end
โอ้
deep end ในที่นี้คือพูดถึงเหมือนในสระอะครับ มันจะมีแบบตรงตื้นแล้วก็ตรงลึก
ครับ
อา
driving me off the deep end คือเหมือนกับทำให้ทนไม่ไหวแล้วจนแบบจะกระโดดลงไอ้ตรงสระลึกอะ
อ๋อ
จะฆ่าตัวตาย งี้เหรอ?
อะไรประมาณนั้น
<laughs> มันเหมือน wits end ไหมนะ
ใช่เหมือนกับคือหมดไม่มีทางแก้ไม่มีทางออกแล้วอะไร
อืม
กระโดดน้ำลึกแม่งเลย
ประมาณนี้
โดด
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ?
น้ำลึก
จะกระโดดน้ำลึก
โดดน้ำลึกจะบ้าตายอยู่แล้วโดดน้ำลึกดีกว่าอ๋อ
ครับ
ครับ
หรือว่าอันนี้คล้ายๆกับเมื่อกี้ breaking point ก็ I'm at my limit ก็ตรงๆเลย limit ก็คือ
อืม ขีดจำกัด
ขีดจำกัดไม่ไหวละ I'm at my limit ทนไม่ไหวละ
ครับ อืม
หรืออันนี้ตลกมากเป็นช่วงนี้เอ่อเจนผมกำลังฮิตมากคือคำว่า non verbal
โอ้
พูดว่า
น่าสนใจครับ
คืออะไรครับ
สมมติแบบไม่ไหวจริงๆแล้วก็พูดว่า I'm gonna go non-verbal I'm about to go non-verbal
อ่า
ซึ่ง non-verbal verbal ในที่นี้แปลว่าการพูดใช่ไหมครับคำพูด
ครับ อืม
ส่วน non-verbal ก็คือจะไม่พูดไม่อะไรกับใครทั้งนั้นและการพูดว่า non-verbal ก็คือการแบบเหมือนกับ
อ๋อ
ไม่พูด
shut shut down นะเหมือนแบบ
อ่าเบิดคำสิเว้า
<laughs> เออ ดีนะ first come เออ
เออใช่ไหม
มีไหม
ดีดีเออจริงจริง
หมดคำ
ภาษาไทย
คือแบบว่า
จะพูด
มันมีอารมณ์แบบนี้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงอีกแล้วเออ
ประมาณนั้นค่ะใช่คือมันเหมือน
อ่า
เออ
กับเครียดมากจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็คือแบบว่าจะจะไม่พูดอะไรละ
อ๋อ ผมว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะบอกว่า verbal non verbal เอ่อภาษาแบบอวัจนภาษาวัจนภาษาบอกว่าถ้าเกิด verbal ก็คือภาษาพูดใช่ไหมครับมีคำพูดออกมาหรือว่ามีคำที่เขียนออกมา
อ๋อ non-verbal communication ใช่ไหม อือฮึ
non verbal ก็คืออวัจนภาษาสิ่งที่ไม่ได้แสดงออกด้วยการพูดเป็นค
เป็น body
ภาษากาย
ำเป็น body language เป็นสีหน้า
language
เป็นการทำเสียงที่อาจจะไม่ใช่คำอะไรทั้งหลายอ่าประมาณนี้
อือฮึ ก็แบบ I'm about to go non-verbal แล้วหลังจากนั้นก็แค่แบบ
เออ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 เฮ้ย
อะไรแบบนี้
เก๋มากเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ I'm about to go non-verbal อืม
คำถามเดิมนะครับของคุณ ที ที พี พี ห้าสี่สามสองหนึ่ง นะครับ มาดูประโยคที่สองอันนี้ก็น่าสนใจมากคำว่า หนึ่งวันพันเหตุการณ์
อื
อืมหนึ่งวันพันเหตุการณ์ใช่
มมีการคล้องจอง
ชอบมากเลยภาษาไทย
ครับ
ทุกอย่างมันคล้องจอง
ครับแต่มัน get เนอะว่ามันมันคือแบบมันเกิดขึ้นมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะมากในเวลาแค่วันเดียวอะ
อือฮึ
ครับ
ก็คือแบบมันเต็มมันเยอะไปหมด
งานเยอะเอยอะไรเอยหรือ
ท่วมท้นแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นแบบตลอดเวลาประมาณนั้น
ใช่ชอบคำถามมากเลยไอ้
ใช่
อืม
ความรู้สึกจะบ้าตายรายวัน หนึ่งพัน วัน หนึ่งวันพันเหตุการณ์นี่มันเป็นความรู้สึกที่แบบทุกคน relate ได้แน่นอน
ใช่ครับ
ครับ งั้นก็มาดูกันครับว่าอ่าถ้าจะบ่นความเยอะของชีวิตประจำวันเรานี่จะบ่นยังไงพี่ตุ้ย
อืม
ง่ายๆ I'm so busy today
อ่า
อืม
ยุ่ง
สื่อสารเลย busy ก็คือยุ่งนะครับ busy
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้ยุ่งมาก
ครับ
There's a lot happening today
มีเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในวันนี้อ่าประมาณนั้นนะครับ
ใช่เกิดขึ้นในวันนี้
There's a lot happening today ก็ดีครับหรือว่าอันนี้ไหม
ครับ
It's one thing after another
โอ้ดี มาก
one thing after another ก็คือพอหนึ่งมาเสร็จปั๊บหนึ่งจบไปก็สองสองจบไปก็สามสามจบไปก็สี่
อ่า
เห็นภาพมากเลยเหมือนกับมันมีเรื่องเข้ามาตลอดเวลาไม่ได้หยุด
ใช่ใช่
ไม่หยุด
เลย
แล้วมันแล้วไม่ใช่เรื่องดีด้วยนะเออ
ไม่หย่อน
<laughs>
มีแต่ปัญหาเข้ามาแบบปัญหาแบบต่อแถวเข้ามาให้แก้ไม่เว้นแต่ละนาทีเลยอะประมาณนั้น
อือฮึ
It's one thing after another คือวันนี้มันอะไรวะมันอะไรทั้งวันวะเนี่ยมันคือเซตนี้ประมาณนี้
อืม เหมือนพี่บิ๊กจะใช้ไอ้พวกพวกนี้บ่อยนะครับ
<laughs> It's one thing after another มีเรื่องอะไรให้แก้อีกแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับ
เออ
หรือหรืออันนี้ไหม can't seem to catch a break today
อืม
can't seem to catch a break today อันนี้ก็แปลว่าการการ catch a break ก็คือเอ่อ being lucky with something เนาะก็คือมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องโชคดีเกิดขึ้น การที่เราไม่สามารถจะ catch a break ได้เลย ก็แปลว่าไม่มีแต่เรื่องซวยๆอย่างนั้นเลย
ใช่
อะ
ไม่เห็นเรื่องโชคดี
ใช่อะไรที่คิดไว้ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อือฮึ
แบบมีแต่เรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่ plan ไว้ ก็ไม่เป็นไปตามที่วางแผนนี่คือ
อือฮึ
can't seem to catch a break today
ใช่
อืม
เออ
catch a break แปลว่าแบบมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่เอาจริงๆถ้าเราจะตีว่ามันคือเหมือนกับ catch a break แบบวันนี้ไม่ได้พักเบรกเลยมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมก็คือมันมีเรื่องตลอดเวลาไม่ได้แม้แต่จะหยุด
ไม่ได้พักเลยอ่า ใช่ อืม
หายใจเลยอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับได้หมด
อ่าอ่า ครับแต่ประเด็นมันก็คือนี่แหละครับแบบมันเยอะเหลือเกินวันนี้
อือฮึหรือจะพูดว่า
ครับ
there were a billion things today
อ่า
ก็คือเป็นการ exaggerate
หนึ่งหนึ่งพันล้านอย่างอะ
ก็คือ ใช่ มันไม่ได้มี หนึ่งพัน ล้านอย่างจริงๆหรอก แต่มันก็รู้สึกอย่างนั้นก็พูดได้
ใช่
There were a million things today ถ้าอยากเยอะกว่านั้นก็
อืม
There were a billion things today
อืม อืมเพราะว่าบางทีบอกว่า
ครับ
hundreds อาจจะไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
อา
<laughs> เพราะว่าใน
น้อยไป
thousands ไม่พอ
ในภาษาไทยจะบอกว่าร้อยวันพันเหตุหนึ่งวันพันเหตุการณ์เลยใช่ไหม
หนึ่งวันพัน อาเออ อา
อันนี้มันต้องล้านมันถึงจะฟังดูเยอะๆ
เออ ใช่ พันล้านไปเลยนะครับ
ครับ หรือจะพูดว่า It's been a roller coaster today อืมอันนี้ฝรั่งก็
อ๋อ
ไปเล่น
ชอบใช้
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
ใช่
ก็คือแบบ
ใช่ฝรั่งชอบใช้ roller coaster ให้มันสื่อถึงความขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ความไม่แน่นอนนะก็คือ
ครับ
roller coaster ก็คือแบบมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่สรุปก็คือเยอะไปหมดเลย
อืม อืม
หรืออันนี้แบบเหนื่อยมากอยากจะบ่นวันพูดว่า today's been a total shit show
<laughs> อู้ชิดโชว์ก็เป็นการแสดงขี้นั่นเองนะครับ
ชิดโชว์
ใช่
โชว์แย่
การแสดง
ๆ สัก
ใช่การแสดงขี้ในที่นี้ก็คือ
ใช่ การแสดงที่
หมายถึงแบบมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมาก อาจจะแบบเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องแย่ๆ ก็คือแบบโอ้ยเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว It's been a total shit show
อืม ครับ
หรือว่าแค่ง่ายๆ หลายๆ คนชอบพูดหลังจากกลับมาจากทำงานก็ <sighs> long day at work
อ่า long day
อ่า ใช่
ใช่แต่จริงๆแล้ว
เป็นวันที่ยาว
ใช่มันยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่าพอมันมีแบบว่าสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นเยอะมากมันรู้สึกเหมือนวันนี้มันกี่ไม่มีกี่ชั่วโมงวะเนี่ย
ยาวขึ้น
ใช่
ใช่
เออมัน
เวลาก็เท่าเดิม
หนึ่งร้อยชั่วโมงหรือเปล่าวันนี้อืม
อือฮึแต่เวลามันเท่าเดิม แต่พอเรื่องมันเยอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้มันนานจังเลย oh today was such a long day at work แต่ความจริงมันก็เท่าเดิม
ใช่แล้ว แล้วประเด็นก็คือถ้าสมมติเกิดมันเป็นเรื่องดีๆอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่านานถูกไหมเราจะรู้สึกว่าแป๊บเดียวแต่ถ้าสมมติเกิดบอกว่า
แป๊บเดียว
long day แน่นอนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับ
ก็ครบกันมาแล้ว สาม ประโยค
ครับ
<laughs> แต่ว่าศัพท์จุก ๆ ไปเลยครับวันนี้
จุกมาก
พี่บิ๊ก
ครับ
ชอบคำไหนบ้างครับวันนี้
ชอบประโยคที่วีแนะนำ I'm about to go non-verbal <laughs> เออคือรู้สึกว่ามันเป็นการสยบเรื่องบ้าๆคลั่งๆด้วยความแบบสงบอะเงียบสงบสยบ
ใช่
ใช่
ความเคลื่อนไหวคือ
อา หมดคำจะพูดอะ
กูจะไม่พูดละ
ใช่เหมือนเป็นการ opposite ของแบบ overreact ใช่ไหมคือแบบไม่ไม่ทำซีนแล้วคือแบบ
ใช่ใช่ เออฮะ <laughs> I'm about to go non-verbal แล้วแล้วพี่ตัวชอบอะไร
ครับผม
โอ้ ผมชอบเนี่ย I need a drink ชอบ
เก๊กฮวยเหรอ
การส่วนตัว
เอออยากจะดื่มเก๊กฮวยสักแก้วจังเลย
ใช่ มัน มันสื่อดีครับ
อืม
มันก็แบบไม่ต้องพูดอะไรมาก โอ้โหอยาก
อืม
อยากดื่มอ่ะวันนี้ ก็ดูก็รู้เลยว่าแบบไม่เครียดก็สนุกอ่ะ เอาไปเดาเอาเองแล้วกัน
อ่าเออเออเออใช่ใช่ใช่แล้วแล้ววีครับ
วีครับ
ครับส่วนผมผมชอบที่พี่บิ๊กพูดครับ it's one thing after another มันเห็นภาพมากเลยเหมือนกับแบบเหมือนพี่บิ๊กแบบนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็แบบมีคนนึงเข้ามาแล้วพอ
อืม
อ่าตัวพี่ครับดูนี่ผมหน่อยครับ
เรื่องจบอีกคนนึงก็เข้ามาใช่ <laughs> ผมนึกว่าพี่บิ๊กนั่งอยู่ในห้องประชุมแล้วก็พอมีคนเข้ามาเรื่องนึงจบอีกคนนึงก็เข้ามาต่อแล้วพี่บิ๊กก็เออมันคงรู้สึกอย่างนั้นมั้ง
ใช่ครับ Take a number <laughs> หยิบบัตรคิวด้านหน้าดูนะครับเออ
ครับแล้วก็อีกอันที่ชอบก็ชอบเอ่อ driving me up the wall ครับอันนี้ก็เคยได้ยินบ่อยแล้ว
อืม
แต่ว่า
เห็นภาพเนอะ
ใช่เพิ่งไป search origin มาก็คือเหมือนกับแบบอยากจะปีนกำแพงหนีปัญหานั่นเองก็ไอ้
อื ม
สเอ่อสำนวนภาษาอังกฤษพวกนี้มันก็ค่อนข้างแบบทำให้เราเห็นภาพชัดเจนนะมันก็จำง่ายดี
ครับยืนยันว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีสุดคือพยายามเห็นภาพกับมันแล้วก็พยายามนึกไปถึงตัวอย่างของการใช้ด้วยสถานการณ์แบบไหนที่เราจะเอ่อประเด็นคืออาจจะไม่ต้องฟังตัวอย่างจากเราแต่ว่าลองตีความฟังความหมายของมันแล้วก็นึกให้มันเชื่อมโยงกับเรื่องของเราอะว่าอย่างปัญหาไหนบ้างวะที่เราเคยเจอเช่นอาจจะแบบโดนแม่บ่นด่าทั้งวันโอ้โหอยากปีนกำแพงหนีแล้วเออถ้าเกิดเรานึกแบบนี้มันจะจำความหมายได้วันนี้ก็สามสถานการณ์นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากคำถามที่มีคนฝากเอาไว้ใต้คอมเมนต์ที่
ใช่ครับ
YouTube ด้วยสามารถทำแบบนี้ได้กับทุก episode ของภาษาอังกฤษสามระดับเลยนะครับเราก็จะไปช้อนเอาคำถามเหล่านั้นมานะครับแล้วก็เอามาทำการบ้านให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรากำลังจะเดินทางสู่หนึ่งล้าน
ครับ
sub แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนกด sub ด้วยครับกด sub knd Intern Gen สิบสาม มาแล้วครับคำนี้ดีเปิดรับสมัครฝึกงาน สอง ตำแหน่งสำหรับช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ครับ เราต้องการ หนึ่ง Content Creator Presenter เน้นงานหน้ากล้อง และ สอง Creative เน้นงานหลังกล้องครับ แต่ทั้ง สอง ตำแหน่งจะได้เรียนรู้การผลิตรายการตลอดทั้งกระบวนการ เพียงแต่ Presenter ต้องนำเสนออยู่เบื้องหน้า ต้องพูดภาษาอังกฤษคล่อง อยู่หน้ากล้องแล้วเปล่งประกาย ส่วน Creative ต้องเน้นคิดค้นสร้างสรรค์จำกัดความสั้นๆก็คือเก่งอังกฤษคิดงานสนุก เพราะฉะนั้น สอง ตำแหน่งนี้วิธีการคัดเลือกก็จะแตกต่างกันนิดนึงครับ เริ่มจาก Content Creator Presenter นะครับ ใครอยากสมัครก็เข้าไปกรอก Google Form ที่อยู่ในแคปชั่นหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วก็แนบวิดีโอมาด้วย หนึ่ง ตัว ในคลิปนั้นเริ่มต้นจากการแนะนำตัวเป็นภาษาทั้งไทยและอังกฤษรวมกันตรงนี้ เก้าสิบ วินาที หลังจากนั้นอีก เก้าสิบ วินาทีนะครับนำเสนอเป็น สอง ภาษาไทยและอังกฤษคำนี้ดีในสไตล์ของคุณเอง หนึ่ง คำ คำนั้นคือคำว่าอะไร มันเจ๋งยังไง รวมแล้วคลิปทั้งหมดความยาวไม่เกิน สาม นาทีครับ ส่วนคนที่อยากจะสมัครฝึกงาน Creative ก็เข้าไปกรอก Google Form เช่นเดียวกันครับ อยู่ในแคปชั่นหรือว่าในลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วก็แนบวิดีโอมาด้วย หนึ่ง คลิป เริ่มจากการแนะนำตัวเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้เก้าสิบ วินาทีครับ หลังจากนั้นให้นำเสนอเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ว่าแขกรับเชิญคนต่อไปที่ควรจะมาออกรายการคำนี้ดี featuring ที่ช่องคำนี้ดี น่าจะเป็นใคร เพราะอะไร และ สาม คำถามเด็ดที่คุณอยากจะถามเขาคืออะไรบ้าง รวมแล้วคลิปนี้ก็ไม่ควรจะเกิน สาม นาทีเช่นเดียวกันครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องการฝึกงานก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้นะครับ เปิดรับสมัครฝึกงานตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมครับ และรับอีเมลสมัครงานวันสุดท้ายคือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมตรงกับวันอาทิตย์ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที และเราจะประกาศผลวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ ฝึกงานกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ มิถุนายนจนถึงวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมรวมแล้วก็ประมาณ สาม เดือน ใครสนใจก็รีบสมัครแล้วมาเจอกันนะครับ